เป็นคนอีสานย้ายมาจากกาฬสินธุ์แต่ยากจนมาก ก็ทำไร่ทำนาทำไร่มันสำปะหลังทำนาข้าว แต่ถ้าอีกเดือนนี้ก็จะปลูกผักไร้สารเกษตรอินทรีย์ ข้าวกล้องส่งโรงพยาบาลแม่จัน ให้โรงพยาบาลแม่จันเขาจ่ายเป็นเช็คเดือนละ 12,500 บาท จุดขายของกลุ่มข้าวกล้องบ้านท่าคันทองก็มีเม็ดสีเขียวนี่แหละ เวลาหุงแล้วมันจะหอมแพงกว่าข้าวธรรมดา ในหลวงให้คนไทยกินข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ท่านรักคนไทยทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลาน
ผมว่าเป็นเรื่องของจิตใจในหลวงถึงได้อยากทำเพื่อคนอื่นทั้งที่แกเป็นถึงระดับนั้นแกไม่ต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้ออกพื้นที่แต่ละที่ที่ท่านไปรถก็เข้าไม่ถึงต้องเดินก็มีอย่างนี้รู้จริงเห็นแจ้งจับต้องได้ไม่เลื่อนลอยทฤษฎีของท่านนะครับ
ถ้าคนไทยเราทุกคนแข็งแรง มีสุขภาพดี ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ท่านในหลวงก็คงจะมีความสุข